ครับสวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนาสติ Channel หาทำมันไปเรื่อย Street HO นะครับ กลับมาวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำใช้คำว่าแนะนำแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของระบบขับเคลื่อนของรถไฟนะครับ โมเดลรถไฟที่เห็นอยู่นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยผู้ชมนะครับ หลาย ๆ ท่านก็ ส่งคำถามเข้ามา แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนะครับ มีด้วยนะฮะ ว่าไอ้เจ้า HO เนี่ยให้เจ้าระบบ ขับเคลื่อนของรถไฟโมเดลที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ มันเป็น ระบบอะไร แล้วมันขับเคลื่อนได้ยังไงนะฮะขับเคลื่อนได้ยังไง กล่าวไปในตอนคลิปที่แล้วนะครับ Street HO ในตอนที่แล้วก็คือจะเป็นเรื่องของ The Union Pacific นะฮะผมได้ให้ดูไปแล้วว่า ระบบขับเคลื่อนเป็นยังไงนะครับ ย้อนไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ส่วนเรื่องของวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้า ที่ใช้จ่ายเจ้ารถจักรพวกนี้นะครับ ไฟฟ้าเนี่ย จ่ายมาทางรางนะครับ เรียนให้ทราบก่อนเลยว่าระบบของโมเดล train เนี่ยก็คือโหมด HO scale เนี่ยนะครับ1:87เนี่ย ไฟฟ้าจ่ายมาทางรางนะครับ เป็นระบบ ไฟ AC 15-16 โวลต์นะครับ 15-16 โวลต์ก็จะมีกล่อง control กล่อง control ก่อน ขอโทษ กล่อง control นะครับ ก็คือจะมีอยู่ ในตัวควบคุมบริเวณด้านหลังผมนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะ ในส่วนเรื่องของตัวรถ ล้อนะครับ โลหะแบบนี้ นะเป็นโลหะจะเป็นโลหะนะครับ ก็คือว่าเสียงตกกระทบ เสียงล้อกระทบรางเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับ มันจะเหมือนกับว่าโลหะเนี่ยกับแกนล้อเนี่ยมันถึงกันถูกไหมครับอ้าวเราถามว่า มันไม่ช็อตกันเหรอไม่ช็อตครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เขาจะเป็นฉนวนพลาสติกเห็นไหมครับ มันเป็นฉนวนพลาสติกซึ่ง ก็คือว่ากันไม่ให้ รางเนี่ยสองรางเนี่ยมาถึงกันนะครับ พอรางไฟไม่ถึงกันปุ๊บ แน่นอนฮะมันก็ ไม่เกิดการช็อตกัน ในส่วนเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับของ โมเดล รถไฟโมเดล HO Scale เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HO Scale N Scale หรือว่าจะเป็น G Scale ก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบคือ แบบที่ 1 ก็คือจะเป็น DCC นะครับ Digital Command Controller นะครับ ก็คือจะเป็นชื่อเรียกย่อของเขานะครับ ก็คือจะเป็น DCC แล้วก็จะเป็นDC Analog นะครับ DC Analog DC Analog คืออะไร DC Analog จะเป็นเรื่องของตัวรถไฟที่มี มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่รับไฟฟ้าจากรางเหมือนกันกับ DCC ทุกประการนะครับ เพียงแต่ว่า ตัว controller เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับตัวควบคุม มอเตอร์ DC ทั่วไปเลยฮะ ก็คือใช้ตัว volume บิดนะครับ มันจะหมุนได้ หมุนเพื่อเพิ่มความเร็วรอบมอเตอร์ให้สูงขึ้น รถไฟก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ ช้าลงก็คือบิดให้ช้าลงมันก็จะช้าลงนะครับ แล้วก็จะมีตัวกลับทางของมอเตอร์กับทิศทางของมอเตอร์ เพื่อที่ให้รถไฟเนี่ยวิ่งไปข้างหน้า หรือวิ่งถอยหลัง โดยการคลิก ตัวปุ่มเดินหน้าแล้วถอยหลังเนี่ยครับ แล้วก็หมุนตัว volume นี้ไปด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของ DC Analog นะครับใน HO Scale นะครับ ในโมเดลรถไฟนะฮะ ส่วนของ DC กับ DC Analog เนี่ยข้อแตกต่างคือมันเห็นได้ชัดมากตรงที่ว่า DC Analog เนี่ย DC Analog มันจะเป็นเรื่องของการควบคุมรถไฟได้แค่ขบวนเดียวนะครับ เพียงแค่ขบวนเดียวนะฮะมันจะไม่สามารถควบคุมได้ทีละหลายขบวนเหมือน DCC อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านไหนที่ ต้องการจะ เล่น โมเดลรถไฟนะครับ ก็มีครับอยากให้เริ่มจาก DCC ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเริ่มจาก DCC ที่เป็นตัว DCC Ready ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า ไม่แพงมาก แล้วก็ยังสามารถจับต้องได้ในกรณีคนที่ชอบและสนใจจริงๆนะฮะ นะครับ ในส่วนของ DCC and Sound หรือ DCC ทั่วไปเนี่ยนะครับ ข้อดีของ DCC เนี่ยคือ 1 เลยนะครับ มันจะมีเรื่องของการควบคุมความเร็วนะครับ เหมือนกับ DC Analog ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าการควบคุมความเร็วเนี่ย มันจะสามารถควบคุมไปได้ถึง ความเร็วมอเตอร์จำเพาะนะครับ ความเร็วมอเตอร์จำเพาะนี่คือ สามารถเริ่มจากรอบที่ช้าสุดๆได้ ไปจนถึงรอบสูงสุดของมอเตอร์ได้ โดยผ่านตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ที่อยู่ข้างในนะครับ นั่นคือข้อดีของ DCC แล้วก็สามารถควบคุมการ สตาร์ทเครื่องยนต์และดับเครื่องยนต์ได้นั่นก็คือเสียงนั่นแหละครับ เปิดปิดเสียงนั่นแหละนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบไฟ ส่องสว่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น number board ไฟหน้ารถนะครับ disc light นะฮะ disc light อะไรพวกนี้ก็คือสามารถที่จะควบคุมได้ทั้งหมด และที่สำคัญเลยคือมันสามารถจะบังคับรถไฟได้พร้อมกันหลาย ๆ ขบวนนะครับ บอกได้เลยว่าพร้อมกันได้หลาย ๆ ขบวน มากกว่า 4-5 ขบวนได้เลยนะครับ จากตัวไอ cab control ตัวเนี้ยตัวเดียวเลยนะครับ ในส่วนของรถจักรนะครับ รถจักรรับไฟฟ้ายังไงนะครับ มี รถจักรหนึ่งคันมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นรุ่น GP EMD นะครับ GP 38-2 นะฮะ เป็น ของ EMD นะครับ ยี่ห้อทำรถจักรของทางอเมริกาเขานะฮะ ทีนี้ในส่วนของล้อนะครับ traction ในเนี้ย ถ้าของจริงจะเป็น traction motor นะครับ แต่ว่า ตัวเนี้ย เป็น gearbox ในนี้จะเป็น gearbox ทั้งหมดนะครับ ก็จะใช้มอเตอร์ขับกลาง mid drive อยู่ตรงนี้ แล้วส่งจอย Universal Joint มาลงที่ล้อตัวนี้นะครับ สังเกตดูว่าในส่วนของมันจะมีขี้ฝุ่นเยอะนิดนึง Nope. ในส่วนของล้อเนี่ยก็จะเป็นโลหะเหมือนเดิมนะครับ มันไม่ถึงกันเหมือนเดิม เนื่องจากเขาจะมีฉนวน อยู่ตรงกลาง ต่างจากตัว รถสินค้าเมื่อกี้นี้ เขาจะมีฉนวนอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เป็นพลาสติกอยู่ตรงกลางที่เป็นพลาสติกแข็งนะครับ แล้วใช้ตัว ที่เป็นถักโลหะ เห็นไหมครับ ที่เป็นเส้นๆเนี่ย รับกระแสไฟฟ้าจากล้อ นะครับ ทั้งชุดหน้าและชุดหลัง นะครับ แล้วส่งไปที่ตัว ชิปดิจิตอลที่อยู่ในตัวรถ ก็ จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ในส่วนของรถจักรนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของระบบดิจิตอลนะครับ ผมพูดในเรื่องของระบบดิจิตอลอย่างเดียวเลย เพราะว่า ใน layout ของผมนี่จะเป็นดิจิตอลแบบ 100% นะครับ ก็คือเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะฮะ ทีนี้ระบบดิจิตอลเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆ อีกเหมือนกันอีกย่อยลงไปอีกนะครับ สองแบบหลักๆที่ว่าก็คือจะมีแบบดิจิตอลเขาเรียกว่า DCC and Sound นะครับดิจิตอล Command Controller และก็เสียงนะครับ ก็คือ and Sound นะฮะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของเสียง นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบอย่างนี้ครับ ตามรีโมทนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราซื้อ HO Scale มานะครับ ก็คือว่าจะเป็นรถไฟ ไม่ว่าจะเป็น สเกลอื่นด้วยนะครับ ที่โรงงานตั้งค่ามาจะเป็น address 03 แบบนี้ นะครับ address 03 แบบนี้เลยนะฮะ 0003 ถามว่า ทำไมถึงต้องเป็น 0003 เนื่องจากว่าในกรณีที่เรา ซื้อรถมาแล้วนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอย่างของทางฝั่งอเมริกาเขาที่ผมลองอ่านมาดูเนี่ย ผมทราบมาว่าบางคนนะครับ บางท่านเนี่ยเล่นไปแล้วลืมเบอร์ นะครับ ลืมเบอร์ เพราะฉะนั้นถ้าลืมเบอร์ปุ๊บเขาจะใช้วิธีการ กด CV นะครับ ตัวนี้ 8 CV 8 แล้วกด F8 อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ ให้เซตค่าโรงงานกลับมาเป็น F003 เหมือนเดิมนะครับพอเป็น 003 เหมือนเดิมปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมา control รถคันนั้นได้อีก แล้วถึงจะมาตั้ง address ใหม่นะครับ นี่คือการตั้ง address ใหม่นะฮะ เมื่อเราตั้งไปแล้วเราก็จะได้เบอร์ตามรถเลยก็ได้ อย่างสมมุติว่าคันนี้เบอร์ 8014 นะครับ 8014 ผมก็กดเลย โดยการกด loco หนึ่งทีปั๊บแบบนี้นะฮะ ไงดิจิตอล 8014 นะครับ ทีนี้เนี่ยเรากด 8014 enter ปุ๊บ address ก็จะเป็นตัวรถคันนี้แล้ว ถามว่าตอนนี้ ยังไม่สตาร์ทเนื่องจากว่าเดี๋ยว คลิปถัดไปนะครับ ผมจะให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของตัวชิป controller อีกทีหนึ่งนะฮะอย่างคลิปที่แล้วอย่างของ The Union เขาจะเป็น Tsunami 2 ใช่ไหมครับ อย่างคันนี้เขาจะเป็น ESU Lock Sound ซึ่ง ESU Lock Sound จะเป็นทางของค่ายยุโรปเขานะครับ ซึ่งมาทำของอเมริกาด้วย ซึ่งผมชอบมาก สตาร์ทเครื่องยนต์ กด F8 นะครับ เสียงมาแล้ว เห็นไหมครับ นี่คือ ดิจิตอลนะครับ DCC and Sound จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเสียงพวกเครื่องยนต์เสียงพวกอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะฮะ อย่างเช่นก็ F1 ก็จะเป็นระฆัง เห็นไหมครับ 2 F2 ก็จะเป็นเสียงของแตร นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนอกจากเสียงแล้วก็ยังสามารถควบคุมเรื่องไฟได้ด้วย ไฟหน้า นะครับ Class light นะฮะก็จะมีไฟที่เปลี่ยนสีอยู่ตรงบริเวณจมูกเขาเห็นไหมฮะ ขาวเขียวแล้วก็แดงเขาเรียก class light นะครับก็คือว่าเป็นสายการเดินรถระบุเมื่อก่อนนี้ สายอเมริกาเขาจะใช้สัญญาณไฟสีเป็นตัวบอกนะครับว่าเขาวิ่งสายไหนอะไรยังไง สินค้าเป็นอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี F7 ก็คือจะมีไฟบนหลังคา เห็นไหมครับก็คือ ในกรณีของ DCC and Sound ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดมาให้ค่อนข้างครบนะครับผมจะไม่ลงลึกไปถึงฟังก์ชันอื่นเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา บอกกันอีกทีในกรณีที่เราเปิดรีวิวรถกันนะครับว่าจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะ ทีนี้ก็จะไปดูอีกตัวหนึ่งที่เป็น DCC อย่างเดียวนะครับ DCC ก็คือเป็นตัวเขาเรียกอะไรอะ Analog ก็ได้แล้วก็ ใส่ชิป DCC เข้าไปด้วยก็ได้นะครับซึ่งตัวนั้นจะไม่มีเสียง ในส่วนของ DCC นะครับก็คือจะเป็น DCC เขาถ้าเขียน ในตัวpaper plate นะฮะเขาจะเขียนว่า DCC ready นะครับ DCC ready ในที่นี้ก็คือว่า เหมือนกับแบบเป็นบอร์ดมาเลยบอร์ดแบบ ที่มีชิป DC Analog ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราเอาชิป DC Analog นั้นน่ะ DC Analog นั้นน่ะออกนะครับแล้วเอาชิปที่เป็น DCC ใส่เข้าไปแทนที่ก็จะมี8ขา8 pin 21 pin อะไรพวกนี้นะครับใส่เข้าไปอย่างของคันนี้เป็นของScale Train นะครับ Tier 4นะครับ ET 44 C4 นะฮะคันนี้ก็จะเป็น24 pin เป็นของ ESU นะครับ chipset ที่อยู่ในนี้ ในส่วนของ DCC Ready ก็คือว่ามันจะมีแค่เฉพาะระบบไฟระบบแสงสว่างนะ ระบบไฟลิ้นผมจะพันกันทุกทีนะไม่รู้จะรีบไปไหนนะ มันจะมีแค่เฉพาะระบบไฟอย่างเดียวนะครับซึ่งจะไม่มีเสียงอะไรใดๆทั้งสิ้นก็คือจะสามารถ control ให้ขับเคลื่อนเดินหน้าและถอยหลังได้แต่จะไม่มีเสียงนะครับ อย่างเช่นคันนี้ ผมก็กด ซึ่ง address ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคันที่มาจากโรงงานจะเป็นเบอร์นะครับ0003นะที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ เบอร์รถ ผมตั้งไว้แล้วก็เป็น30ไอ้37 6 4 นะครับ กด Enter ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน cab รถคันนี้แล้วนะครับ ก็คือสามารถควบคุมรถจักรคันนี้ได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคันนี้ไม่สามารถนะครับผมกด F8 ไม่สามารถที่จะติดเครื่องเขาได้ เนื่องจากเขาไม่มีเสียงนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า DCC Ready ไม่มีเสียงนะครับ ราคาก็จะ drop ลงมาอีก step หนึ่งซึ่งผมถูกใจมากเลยผมชอบนะ วิ่งแบบไม่มีเสียงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันจะมีลงละเอียด รายละเอียด detail ลึกไปอีกถึงขั้นที่ว่ารถจากเกรดไหนอะไรยังไงที่มี detail รายละเอียดสูงขนาดไหน แล้วก็มีรายละเอียด detail มาให้มาน้อยมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมันจะมีลงลึกไปแบบนั้นอีกนะฮะวันนี้เราจะมาดูเรื่องของระบบขับเคลื่อนกันก่อนว่าเราทำมันยังไงนะครับ เรื่องของไฟนะครับก็จะมี F5 นะครับ Number Board เห็นไหมครับ ติดแล้ว Number Board Zoom นะครับ Number Board แล้วก็F7 F8 ก็จะเป็น Dislight เห็นไหมครับ F0 ก็จะเป็นไฟหน้ารถ Headlight นี่คือ DCC Ready จะเป็นแค่นี้นะครับ ก็คือว่าจะมีแค่เฉพาะเรื่องของไฟส่องสว่างเท่านั้นนะครับ จะมีเรื่องเฉพาะของไฟส่องสว่างเท่านั้น แล้วก็เรื่องของการควบคุมตัวรถ step 1นะฮะนี่คือ LokPilot นะครับของชิป LokPilot ของ ESU มันจะค่อนข้าง smooth และนิ่มมากเห็นไหมครับ เมื่อเรากด step ไปแล้ว อันนี้คือมันผมอยู่ในโหมด consist นะครับ โหมดพหุรถจักร ก็จะใช้แค่เฉพาะเลขหน้าสองตัวเท่านั้นนะครับแล้วกดเพิ่ม step ไปเรื่อยๆ รถไฟก็จะค่อยๆวิ่งเร็วขึ้น เห็นไหมฮะ รถไฟก็จะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเสียงล้อนะ ผมชอบเสียงล้อมาก ผมสามารถอยู่ในห้องนี้ได้ทั้งวันจริงๆ ผมบอกเลยสำหรับคนที่ชอบนะสำหรับคนที่ชอบเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่รอติดตาม Street RC หรือ Street DIY มีครับ เดี๋ยวมีให้ดูเรื่อยๆ ตอนนี้ผมกำลังนั่งระบุคอนเทนต์กันอยู่นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ controller กัน
Controller นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ MRC นะฮะ ก็ไว้สำหรับบังคับรถจาก N scale HO scale ได้หมดเลยนะครับ ก็คืออยู่ในชุดเดียว
และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับในเรื่องของการ ขับเคลื่อนเจ้า HO Scale ก็คือ model train ตัวนี้นะครับ ว่า มันขับเคลื่อนได้ยังไงนะครับ แล้วก็กระแสไฟฟ้ามาจากไหนนะครับ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะว่า เขาทำงานยังไงนะครับ ระบบไฟฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องของการทำความสะอาดรางก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ในกรณีของคนที่เล่นรถไฟ ไม่ว่าจะเป็น N scale นะฮะ HO scale O scale ก็คือจะใหญ่สเกลจะใหญ่กว่านี้อีกนะครับ G scale ใหญ่สุดนะฮะ G scale ใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุดแล้วก็ตัวนั้นรู้สึกว่า G scale เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู G scale เนี่ยเท่าที่ผมลองดูนะครับ เหมือนกับว่าเขาจะใช้ radio controller แล้วนะ แล้วก็จะมี radio controller ในที่นี้คือใช้เป็นเหมือนวิทยุบังคับอะครับ ใส่แบตเตอรี่ที่ตัวรถเลย แล้วก็เอารีโมทมานั่งบังคับรถ มีแต่เพียงแต่ว่ามีแค่เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็มีเสียงนะครับ แต่ ถ้าจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งเลยที่ผมรู้มาอีกทีก็คือจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน เป็นแบบตัว DC and Sound เหมือนกันนะครับ ก็คือว่าตัวรางก็จะเป็นโลหะเหมือนกัน แล้วก็ส่งไฟไปตามราง แล้วก็สอดสัญญาณดิจิตอลเข้าไป ในตัวรางเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ HO ทุกอย่างก็จะมีอยู่ 2 แบบ แต่ เนื่องจากว่าเขาสเกลใหญ่เขาถึงสามารถใส่ระบบวิทยุลงไปได้ด้วยเองนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดในส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนของรถไฟโมเดลรถไฟของผมนะครับใน Street HO นะฮะ แล้วก็ในฝั่งของอเมริกาแล้วก็ ยุโรป ด้วยนะครับ ยุโรปก็ใช้แบบนี้เลยครับ มีแบบนี้มีทั้งแบบ 1 ราง 3 รางนะครับ มีเยอะมากครับในส่วนของ โมเดลรถไฟนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นแล้วก็หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ HO scale ในรูปแบบภาษาไทยเอาละกันนะครับ ในส่วนของผมนะ ถ้าเกิดอยากดูแบบจริงจังที่ว่าทำกันเป็นเมืองใหญ่ ๆ นั่นเลยก็ลอง search เข้าไปดูได้ครับ model train นะครับ US Model Train หรือว่าจะเป็น Intermodal Train ก็ได้นะฮะอย่างเมื่อกี้นี้ที่เป็นคอนเทนเนอร์นั่นก็เรียก Intermodal นะครับ ของทางอเมริกาเขาจะซ้อน 2 เลยนะ เห็นไหม ซ้อน 2เขาเรียกว่า double ตู้นะ double ตู้ ผมมีตู้ 2 ใบ อะไรอย่างงี้นะครับ ไม่น่าเกี่ยวดูแล้ว ก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำ ระบบการจ่ายไฟของ HO Scale ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะ มารีวิวหรือทำอะไรกันอีกนะครับ ก็ ยังมีครับ มีเรื่องของ Street DIY ก็ ยังมีทำอยู่นะครับ ซึ่งผมก็กำลังดำเนินการอยู่มัน บางทีเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะ ถ่ายได้แบบ 100% นะฮะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วก็ Street RC นะครับก็มีเริ่มบ้างแล้วนะครับ พูดเลย Actuator นะฮะแต่ยี่ห้ออะไรขออุบไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะมาลงให้ดูกันอีกที สำหรับวันนี้ นาสิ Channel ผมนะครับหาทำมันไปเรื่อย Street HO วันนี้ก็ต้องขอ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ